คงมีศรัทธาไม่หวั่นไหวทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรเสียอย่าง วันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความ
ก็กราบสวัสดีกันนะที่นี่อีกแล้วนะครับผมก็อยู่กับผมอีกแล้วครับนายต้นเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับผมใช่แล้วครับทุกคนครับผมวันนี้ก็จะมา สรุปอัปเดตใหม่นะครับอัปเดต 4 ของ Last Pirates นั่นเองนะครับทุกคนครับผมใช่แล้วครับผมก็ ผมอาจจะรีวิวได้ไม่หมดนะครับเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะครับผมใช่แต่มันเยอะก็แค่ไอ้พวก ไอ้อาวุธมาใหม่อาวุธมาใหม่น่าจะใช่น่าจะถูกต้องนะครับทุกคนครับผมก็อาจจะรีวิวแบบกิ๊กๆกังๆนะครับผมก็ขออภัยทุกคนนะครับผมไปหาข้อมูลมาไม่อาจจะไม่ครบนะก็ขอโทษแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคมาเราเริ่มมารีวิวเลยดีกว่าทุกคนนะครับผมไม่ดีเราเริ่มมาสรุปกันเลยดีทำไมก็ต้องพูดรีวิวกับสรุปสลับกันวะช่างมันแล้วกันก็เรามาเริ่มมาสรุปกันเลยดีกว่าทุกคนนะครับผมคืออันนี้ก็ว่าใหม่นะครับผมโกโลโกโลโนมีนะครับน่าจะเป็นผลของเอนิวน่าใช่ผลเอนิวนะครับผลสายฟ้านั่นเองทุกคนครับผมแล้วผลโมจิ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 โนมีนะครับผมก็เป็นผลโมจินะครับผมก็ skill ไว้พวกนี้ผมยังไม่มีให้ดูนะครับทุกคนครับผมก็ถ้ามีเดี๋ยวเอามาทำคลิปแยกแล้วกันนะครับทุกคนครับผมแล้วก็ New Weapon New Weapon น่าจะเป็นของไอ้พวกนี้นะครับผมของไอ้ซีบีตรงนี้นะครับผมก็ซีอ่ะเราตัดลงมาตรงนี้ซีบีเลยดีกว่าซีบีนะครับคือเจ้าทะเลตัวใหม่นะครับผมเจ้าทะเลใหม่ๆเท่ๆเลยนะครับผมใช้เป็นงูหลามนะครับผมเราจะบอกไว้ก่อนนะว่ามันเกิดทุกๆ30นาทีนะครับผม อาจจะหาข้อมูลมาแล้วก็เกิดมา30นาทีนะครับผม30นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าแต่มันจะเกิดแถวๆแม่น้ำมันเกิดโซนไหนไม่รู้แต่เขาบอกว่าเกิดโซน Water Seven บ่อยสุดนะครับเขาบอกอย่างนั้นก็ อันนี้นะครับผม Sea Beast Boot นะครับผมใช่อาจจะเป็นรองเท้ารองเท้าของ Sea Beast เนาะเจ้าทะเลนะอันน่าจะเป็น new weapon นะครับผม new weapon น่าจะเป็นไอ้พวกนี้นะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับผมแล้วก็ Sea Beast necklace นะครับน่าจะเป็นสร้อยคอปะสร้อยคอ new weapon necklace ก็เป็น น้ำสร้อยคอน้ำครับนั่นแหละสร้อยคอน้ำ ต่อมาครับผม level cap ครับ level cap 850 850ครับผมจาก600นะครับทุกคนก็สามารถมาใช้กันได้นะครับผมก็ นี่มันตันตอนแรกๆมันตัน800เอ้ย600ใช่ป่ะก็ตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็น850เพราะว่ามัน level cap ไงถูกไหมครับผม New Island ครับทุกคนครับ New Island นะครับผมใช่ New Island ก็จะมี ตรงไหนบ้างอะก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนครับผมก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยด้วยดีกว่านะครับผมแล้วก็ Black Market นี่อะไรอะ Black Market Black Market pay to win เฮ้ยโอ้ยบอกกันอย่างนี้เลยเหรอว่า Black Market pay to win อะ my god oh my god นะผมแล้วก็อันนี้นะครับน่าจะ re skill นะครับ re skill ผลฮิเอฮิเอกับมงกุมากุนะครับผมก็ผลน้ำแข็งอะไรเอาง่ายๆผลน้ำแข็งกับผลแมกมานะครับผมแมกมาแมกมาแล้วก็อันนี้เป็นบังอยู่อะไร นี่รีเมคเหรอรีเมค เฮ้ยโทริโทริป่ะโทริโทริน่าจะ remodel โทริโทรินะครับทุกคนครับน่าจะใช่นะทุกคนครับผมก็ประมาณนี้นั่นตัว re model โทริโทริหรือเปล่าไม่รู้เพราะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับมันบังนะครับอาจจะไม่ใช่โทริโทริก็ได้โอเคก็ครับมาเดี๋ยวพาไปดูกันคร่าวๆกันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับผมโอเคครับผมก็อย่างแรกที่จะพามาดูนะครับก็คือ เกาะใหม่ ไม่ มันจะเรียกว่าเกาะใหม่เกาะเก่าดีวะ <laughs> มัน remodel นะครับทุกคนมัน remodel เกาะใหม่กับเกาะเก่านะครับทุกคนไม่ใช่เกาะใหม่กับเกาะเก่ามัน remodel เกาะเก่านะครับให้กลายเป็นเกาะใหม่หรือเปล่าไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับน่าจะแค่ remodel เฉยๆนะครับทุกคนครับก็โอเคก็เฮ้ยเดี๋ยวข้างนี้อะไรข้างนี้อะไรอ๋อ black market อ๋อตรงนี้black market อ๋ออย่างนี้เองเราลองก็ดีอยู่ดี อ๋อ มันเอาไว้ซื้อผลปีศาจแบบอ๋อตลาดมืดอ๋อก็เอาไว้ซื้อนะครับผมผลปีศาจอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนครับผมก็เติมเอาเป็น Robux อย่างเดียวเหรอไม่มีแบบว่าเป็นพวกเมลีอะไรอย่างนี้หรอไม่นะโอ้โหสุเกียวแค่10 Robux เลยเหรอแพงมากก็โอ้โหนี่ไงนี่ไง mastery จริงด้วยทุกคน mastery จริงด้วยก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห2,000 Robux อะทุกคนเอ้ยแต่มัน give ให้เพื่อนได้ด้วยนะดูสิโอ้ give ให้เพื่อนน่าจะ give ให้ได้แบบ easy เลยแต่ก็ไป ซื้อให้ตัวเองใช่ไหมซื้อตัวเอง น่าจะใช่นะครับทุกคนน่าจะใช่ซื้อตัวเองนะครับทุกคนครับผมก็ซื้อตัวเองแน่ๆเลยนะครับทุกคนครับมาแล้วก็ อันนี้ใหม่ปะไม่น่าใช่ random fruit ก็ไม่น่าใช่นะครับทุกคนครับก็โอเคมาเราให้ดูนี้กันเลยก็ตรงนี้นะครับทุกคนครับผมก็ re ใหม่หมดเลยอุ้ยโอ้ว่า Phoenix เฮ้ย Phoenix re ใหม่จริงด้วย Phoenix re ใหม่อุ้ยอะไรวะโอ้โหอะไรวะกูเจอทีเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู ก็เจอทีแม่งเยอะเลยนะครับผม Phoenix remodel ใหม่นะทุกคนเท่มากโอ้ซึ่งเดี๋ยวเรามาโชว์เนี่ยเดี๋ยวเราพามาชมตรงนี้กันนะครับผมก็ ที่เข้ามาใหม่มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับผมเข้า Discord ครับแป๊บนึงนะครับโอเคมาก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าคนที่มันอัปเดตมาใหม่นะครับผมก็ไอพวกเกาะที่มันรีเมคมาใหม่มานะคนครับผมก็เฮ้ยเท่นะเท่มากเท่มากเท่มากโอ้ยตรงนี้มีข้างล่างนี้ด้วยเท่โคตรนะครับทุกคนเขาน่าจะ re ใหม่นะทุกคนครับผมแล้วก็โอเคก็ ก็ไปดูอย่างอื่นเลยดีกว่าทุกคนครับผมไปดูอย่างอื่นเลยดีกว่าทุกคนนะครับผมโอเคครับทุกคนครับผมก็เกาะใหม่นะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับจะตรงนี้เลยตรงไปตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับผมใช่ นี่ตรงนี้ตรงนี้แหละถ้านับจากเกาะใหม่นะครับทุกคนเอ้ยถ้านับที่มึนจากเกาะนี้แล้วมึนกับเกาะนี้แล้วถ้าน่าจะเกาะเก่าเกาะตรงเกาะเริ่มต้นนะครับทุกคนครับผมให้เราตรงไปตรงนั้นเลยนะครับก็จะเจอนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับผมก็นี่เห็นปะตรงจากเกาะใหม่มาเลยนะครับทุกคนครับผมก็คือ กุ้งเกาะใหม่อีกแล้วเกาะใหม่อีกแล้วก็ตรงจากเกาะเก่ามาเลยนะครับมาตรงนี้เลยนะครับเกาะเก่าคือเกาะแรกนั่นแหละเกาะเริ่มต้นอ่ะก็ตรงมาเลยนะครับทุกคนจะเจอแต่ตรงนี้นะทุกคนครับผมก็ ได้ข่าวว่าซีเบตจะเกิดแถวๆนี้ใช่ป่ะได้ข่าวว่าเขาซีเบตอะซีบีดเลยอะซีบีดอะไรเงี้ยจะเกิดแถวๆนี้ใช่ป่ะทุกคนก็ได้ยินมาจาก FC นะครับว่าจะเกิดแถวๆหลังมอเตอร์เซเว่นนะครับไม่ก็ นู่นนะตรงนู้นตรงก่อนนู้นนะไม่รู้ครับผมก็ได้ตรงนี้นะครับแถวๆนี้นะครับทุกคนก็สามารถมาตีเล่นๆกันได้นะครับผมเกิดทุกๆ30 นาทีนะครับผมก็จะ drop item นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมโอเคป่ะงั้นเรานี่มันคืออะไรอะไอ้วงเนี้ย มันคืออะไร มันคืออะไรวงนี้มันคืออะไรโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองคุยกันเลยดีกว่าทุกคน วันนี้มันคือการขึ้นมา บนนี้นะครับทุกคนครับผมก็ อุ้ย เกาะหินอ๋อที่เราเห็นข้างล่างไงที่เราเห็นข้างล่างไง ใช่ไหม รู้แค่ว่ามันเกาะอยู่ข้างล่างอันใหม่นะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามันมีข้างบนอย่างนี้ด้วยทุกคนโอ้ยดูดิโอ้ยดูดีมากเลยนะครับทุกคนครับเกาะใหม่นะครับผมเกาะ Heaven Gate ไม่ใช่ Heaven Gate เกาะ อะไรวะเกาะสวรรค์เกาะท้องฟ้าท้องฟ้า ท้องฟ้าครับทุกคนโอ้ยตรงนี้มีเอ้ยเดี๋ยวเราไปดู quest กันดีกว่าเขารับ quest ได้เท่าไหร่กันนะตรงนี้นี่โอเคลงมาปึ๊บ600เฮ้ยตรงนี้ฟาร์มได้เลยเหรอ700แล้วก็800 God of Thunder น่าจะเป็น God Enel ครับผม โอเคเราลองบินไปเล่นๆดูดีกว่าตรงนี้อันนี้น่าจะเป็นพวกไอ้ที่ God of Thunder ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋ออันนี้700 700นี่700โอเคเราไปตรงนู้นตรงนู้นบินไปบินไปฟินิกมาบินวันนี้โคตรเท่ทุกคน นี่ไงโอ้ อ๋อนี่อันนี้ Sky Spear Bandit อ๋อ Sky Pier Bandit ยอยอยอยไป ไปเกาะฝั่งนู้นดีกว่าน่าจะเป็นGod of Thunder นะครับทุกคนครับผมก็สามารถไปตรงนั้นกันได้นะทุกคนใช่มาแล้ว มันเกิดตรงไหนอะ มันเกิดตรงไหนอะน่าจะเกิดแถวนี้นะครับน่าจะเกิดข้างล่างนี้ไม่ก็เกิดข้างบนนั้นนะ เอ้ยแต่มันเหมือนมีรูอยู่ข้างในนั้นลองบินไปมันมีรูมันมีรูมันมีรูเอารูนี้เข้าได้ไหมเนี่ย รูเก้เข้าไม่ได้ เออโอเคน่าจะเกิดอยู่ข้างบนยอดนี้ไม่ก็เกิดข้างล่างนี้นะครับทุกคนครับผมโอเคก็อัปเดตน่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนครับแต่มันมีเยอะกว่านี้นะครับผมเอามาให้ดูไม่ได้อย่างเช่นพวกผลปีศาจที่มัน remodel หรือว่ามัน reskin ใหม่อ่ะก็ไม่ได้เอามาให้ดูนะครับทุกคนครับผมก็ขออภัยทุกคนนะครับแล้วซีบีดมันเกิดนะเดี๋ยวผมเอาลงในชุมชนให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าถ้าใครอยากเห็นนะครับไปดูในชุมชนแล้วกันนะครับทุกคนครับใช่แล้วก็ไอเทมของซีบีดอะไรพวกนี้มันอัปเดตมาเยอะก็จริงนะครับแต่ไอเทมพวกนี้ผมไม่มีสักอย่างเลยนะครับทุกคนครับก็โอเคฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนครับผมก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่โง่ๆนิดนึงนะครับทุกคนครับ ก็ฝากกันกดไลค์แล้วกันครับผมไปแล้วบ๊ายบายหนีแล้วไปแล้วบ๊ายบาย